สตาร์หกน้องกวางน้องแอปเปิ้ลน้องจูเนียร์สตาร์เจ็ดอ่า
ครับ ครับ อ่ะ มากัน
โอ้มีเสียงกรี๊ดมา
มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับอุ่นหนาฝาคั่งกันเลย
มากันเยอะมาก ใช่แล้ว
ก็ถามอย่างนี้ว่ามาวันนี้เรารู้สึกยังไงกันบ้างเห็นคนมาบ้านลูก อี เอ็ม ของเรานะเต็มพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสามและชั้นสี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ รู้สึกดีครับก็หวังว่าเทพเจ้ามังกรจะออกมาจาก อี เอ็ม บอลนะ
อ่า
ไม่ใช่ฉันก็ยังจะเล่นอยู่ได้โอเคครับก็จริงๆจริงๆแล้วนะครับผมดีใจมากคือจะบอกว่ามีประโยชน์มากนะถ้าเกิดช่วยน้ำเสียเนี่ยคือผมไปลงพื้นที่มา
อ่ายังไง
ตอนนี้ที่จรัญเนี่ยน้ำเน่าแล้วครับผมลงไปครึ่งตัวปุ๊บเนี่ยเราก็ว่ายน้ำชิวๆไป
ครับ เน่าแล้ว
พอพี่ดิวลงไปปั๊บ
สักพักหนึ่ง มีหนูตายลอยผ่านหน้ามา
โอ้โห
ตอนนี้น้ำเริ่มเสียแล้วก็
ครับ
สิ่งที่ทุกคนทำจะช่วยประเทศชาติได้จริงๆจะทำให้น้ำใสขึ้น
อื
ครับผมดีมาก
ม
โยน อี เอ็ม บอลลงไปในน้ำนี่น้ำใสนะฮะแต่พี่ดิวลงไปปุ๊บน้ำเน่าเลย
น้ำเน่าเลยทีเดียว
อันนี้
อาจารย์โห ก็สะอาดนะ
อ๋อ
โชว์
พอพี่ดิว
ไม่รู้จะว่าอะไร
อ่านท่านอื่นอีกไหมคะ
มี การเขาสามัคคีกันอยู่
อ่า
อ่าอ่า
อ่า อยากให้คนอื่นฝาก
แล้วฟ้าน้องกวางกับน้องแอปเปิ้ล
ไว้บ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็กวางกับแอปเปิ้ลก็เอากวางก่อนเลยค่ะรู้สึกดีมากค่ะที่แบบว่าได้มาร้องเพลงให้ฟังด้วยแล้วก็เห็นคนร่วมมือกันขนาดนี้คือฟังเห็นหลายๆคนเนี่ยแบ่งกันไปทำตั้งหลายอย่างนะคะบางทีคนนึง่ทำทั้งแพ็คของมาทำบอลทำทุกอย่างเลยรู้สึกดีใจมากที่
ค่ะ ใช ค่ะ
คนไทยมีน้ำใจสุดๆเลยจริงๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะไม่ทราบว่าทุกท่านได้ลองปั้น อี เอ็ม Ball กันหรือยัง
แอปแอปได้ลองแล้วค่ะ ได้มาวันแรกค่ะ ได้มาลองปั้นหนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งลูกค่ะ
อ๋อ
หนึ่งชั่วโมงได้หนึ่ง
มันยากใช่ไหม
ใช่แต่ก็เข้าใจนะคะว่าเขาต้องการของที่มีคุณภาพไปให้ผู้ประสบภัยจริง
ลูก ครับ
ใช่แล้ว
ๆ เพราะว่าถ้าแบบนี้แตกร้าวอะไรอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนก็ตั้งใจปั้นกันอย่างดีค่ะ
อ่าและสุดท้ายนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนฝากผลงานค่ะว่าตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่เดี๋ยวเริ่มที่น้องจูเนียร์กันเลยนะคะ
ครับ อ่ะ
ครับตอนนี้ก็ฝากละครเรื่องกุหลาบซาตานนะครับเรา on air วันที่เจ็ดเดือนนี้นะครับแล้ว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ฮะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พูดเลยว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องวันที่เจ็ดแล้ว
ไม่ใช่ วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ เป็นช่วงเวลาที่สะใจมากและแล้วของก็เข้าตัวมันจนได้
รีบไป
เรียบร้อย
เพราะว่าเมื่อวานไปอัด อี ยู มาแล้วพูดให้บอกพรุ่งนี้อย่าลืมดูน้องผมนะฮะ
เออ
เอออ่า
อืม น้องยังพูดไม่จบให้น้องพูดต่อ
มันออกมันออกพรุ่งนี้ไง เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อ่าแล้วก็เพลงประกอบละครนะครับเพลงชื่ออยากจะรู้นะครับ featuring น้องโรสเดอะสตาร์นะครับ
อ่า
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม
ได้อ่ะท่านต่อมาครับ
ค่ะกวางกับแอปเปิ้ลก็ฝากกุหลาบซาตานด้วยนะคะ ไม่ใช่ก็เขา on ก่อนน้องเรา on ไง ได้ใช่ของเราก็ดอกไม้ เป็นดอกโศกค่ะ ใช่ กวางเป็นฉัตรทองค่ะ กวางเล่นเอ่อเล่นร้ายนะคะ แต่ว่าอย่ามาเกลียดกวางนะ เพราะยังไงกวางก็ยังเป็นคนดีของทุกคนอยู่นะคะ
โอ้ยแน่นอนนะแน่นอนเลยแน่นอน
สำหรับแอฟก็เป็นคุณหนูโอนะคะมนัสสุขค่ะก็เล่นเป็นคนรวย <laughs> แต่ชีวิตจริงไม่ใช่เลยเออนะคะก็อยากเห็นแอฟเล่นร้ายนะคะหน้าตาคนดีอย่างนี้เล่นร้ายก็ดูนะคะ ล้อเล่น
พี่ไม่มีอะไรจะพูด
ไปอยู่กับผมไหม
อ่ะพี่ขออนุญาตส่งต่อให้เซ็นแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะปิดท้ายพี่จะปิดท้าย
อ่ะได้ได้ได้ฮะได้
โอเคครับ ก็เหมือนกันครับผมละครเรื่องดอกโศกนะครับก็ฝากด้วยละกันในเรื่องนี้เล่นเป็นคนดีนะครับ
จ้าพวกคนดีไม่ได้ประมูล
มันดูที่บอกว่าเล่นเป็นคนดีไม่หรอกแล้วก็ในละครบทในละครกันนะครับก็ฝากด้วยละกันกับดอกโศกนะครับแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดครับผมความในใจจากเพื่อนสนิท Love Status นะฮะโหลดกันด้วยละกันครับ
ผมซื้อแล้วครับ
ซื้อ
ซื้อแผ่นครับ
ซื้อเพราะว่ามีเต้ยจรินทร์
เอารู้ได้ไงครับเนี่ย
อ่า
รู้ได้ไง
ก็มีหลายคนเลยนะฮะยังไงก็ฝากซื้ออัลบั้มด้วยนะครับวางแผนแล้วครับ
อ่า พี่ดิวพูดก่อนได้ปะ
ไม่ตาแกละ
ก็ เออฝากยูไว้แล้วกันนะฮะ Entertainment Update นะครับในทางช่อง X Channel กับพี่ดิวด้วยนะครับพี่ดิวมี Star Club นะครับไงก็ฝากกันด้วยเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีอะไรให้ลุ้นอยู่ช่วงปีหน้าอาจจะเป็นทั้งปีเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอคิวอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ครับ ได้ครับผม
เอ่อยาวๆเลยยาวๆเออ
ก็
เอาตามพี่ดิวแล้ว
มี มีอะไรต่ออีกไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอเคครับผมก็
จะฝากบ้านบ้านแดงใช่ไหม
ใช่ครับผมขอฝากขอฝากวงบ้านบ้านแบนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม
อ่า
ก็สมาชิกวงบ้านบ้านแบนก็อาจจะผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ดิวเดอะสตาร์จะอยู่ยงคงกระพันคนเดียว
อ้าว
อ่า
อ่าขอขอฝากขอฝากตอนนี้ยังมีซิงเกิลที่ปล่อยมาล่าสุดชื่อเพลงว่าความห่วงใยจากใครบางคนนะครับประกอบละครเรื่องคนเถื่อนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนจ้า
เฮ้ยผมเล่นด้วยเรื่องนี้ผมเล่นนะคนเถื่อนอ่ะ
อืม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  อ่า
เล่นเล่นเป็นคนเลวก็น้องกวางเขาเล่นเลวผมก็เลยอยากเล่น
เข้าเรื่องกันทั้งสองนะโอเคครับผมก็ฝากรายการ
อ่าต่อ
Star Club ด้วยนะกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะอยากจะฝากทุกคนเลยนะครับผมถ้าเกิดใครที่เป็นจิตอาสานะครับมาช่วยอย่างนี้ผมรู้สึกว่าขอบคุณแทนประเทศชาติขอบคุณแทนคนไทยทุกคนด้วยจริงๆขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมกันทำดีแบบนี้นะครับผมแต่ว่ายังมีอีกหลายจุดนะที่เขาต้องการความช่วยเหลืออยู่นะครับผมถ้าเกิดใครว่าถ้าเกิดใครอยากจะ
ครับ
ทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับผมลองหาตามที่ต่างๆก็ได้ว่ามีตรงไหนให้เราช่วยบ้างเราสามารถทำตรงไหนเราทำเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ครับและนี่นะครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเดี๋ยว
ครับ
ครับ
มีการประมูลไม่ว่าจะเป็น